เราไปกวางโจวนะครับ รอบนี้ก็ไปวันพฤหัสกับวันอาทิตย์เนาะเราอยู่ในโซนชื่อว่าเทียนเหอไหน ภาษาจีนเป็นสำเนียงจีนเป็นสำเนียงจีน ใครเอ่ยใครเอ่ย เราอยู่ด้วยกันกี่วันแล้ว อ่า ไหนทำปากจูหน่อย อร่อยยัง อร่อยยัง ตื่นยัง
มีความสุขละ
ขาดน้ำตาล
ใช้ชีวิตต่อได้เมื่อกี้เหมือนจะตายขาดน้ำตาลขาดน้ำตาล
มากวางโจวครั้งแรกทำอะไรคะ
ซื้อของ
แล้วมากวางโจวครั้งนี้ล่ะคะ
ซื้อของ
ซื้อของ เขาชอบเสื้อผ้าแบบจีนๆอย่างเงี้ยนะครับ
อุ้ยน่ารัก
เป็นสาวจีนแล้วเหรอเป็นสาวเกาหลีหรือสาวจีน
ได้ไหม เกาหลีก็ไปได้เนี่ย
ฝนตก ทุกคนก็มีร่มกันหมดเลย เราทำไงคะ
ยืนเป็นเศร้าอยู่
ยืนอะไรนะ
ยืนเศร้า นี่ก่อนบอส
จอดยัง
ยังไม่กอดเลย
พี่มีมือเดียว
กอดน้อยมากๆ
โอ้